สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เรามากับ iPhone นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone ที่ติดล็อก Apple ID นะครับ หรือว่าติดค้าง ID ของผู้ใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับ มี ID Apple หรือว่า iCloud นะครับ ค้างอยู่ในเครื่องหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นตัว iPhone นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี iCloud ค้างอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าของเครื่องนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ หรือว่าบางทีบางท่านให้มานะครับ ไม่สามารถลงชื่อออกนะครับ หรือว่าทำการ remove มันออกไปได้นะครับ ลองทำหมดทุกวิธีแล้วนะครับ ไปมาหลายที่แล้วนะครับ ลองปรึกษาเราดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปลดล็อกนะครับ เอาไม่ใช่ ขอโทษทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ bypass นะครับ หรือว่าเป็นการทำให้ตัว ID ของเครื่องนะครับ หลุดออกไปนะครับ จะได้ไม่เด้งถามนะครับ ไม่เด้งรบกวน แล้วเรายังสามารถใส่อันอื่นได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นข้อมูลเราก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบการทำก็ต้องส่งมาทำที่ร้านเท่านั้นนะครับ หรือมาเองนะครับ รอรับได้เลย ก็สำหรับ iCloud นะครับ ที่ติดค้างอยู่ในเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของเครื่องใครก็แล้วแต่นะครับ ที่จำไม่ได้นะครับ เราก็ทำการเขาเรียกว่าเตะมันออกนะครับ เพื่อที่จะได้ใส่อันอื่นนะครับ บางทีมันจะค่อนข้างเด้งกวนใจ รูปแบบการทำนะครับ ก็จะเป็นการทำผ่าน PC นะครับ หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ จะทำการ remove ตัว Account ออกนะครับ เพื่อให้เราทำการใส่ Account ตัวอื่นเข้าไป ตรงนี้ก็จะใช้กระบวนการทำนะครับ ประมาณนะครับ 10 นาทีนะครับ มาที่ร้านก็จะรอรับได้เลย รองรับไปถึงเครื่องผ่อนนะครับ เครื่องรายเดือนนะครับ ที่มี iCloud ค้างอยู่นะครับ ไม่สามารถลงชื่อออกได้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ โดยที่ไม่ถูกบังคับนะครับ หรือถูก control นะครับ กับตัวเจ้าของเครื่องนะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เรามาเช็คกันนะครับว่าหลังจากทำแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะไม่มี iCloud แล้วจริงหรือเปล่านะครับอาจใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ตรงนี้จะทำให้ตัว iCloud นะครับ หายออกไปในพริบตานะครับ โดยที่เราจะทำการใส่ iCloud ตัวอื่นเข้าไปนะครับ สำหรับเครื่องผ่อนเครื่องรายเดือนนะครับ ก็สามารถนำออกได้เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ iCloud ใหม่เข้าไปได้เลยสนนราคานะครับ ไม่แพงนะครับ ก็ท่านใดมีปัญหานะครับ ไม่สามารถนำ iCloud ออกได้นะครับ ก็ปรึกษาเราได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือข้อมูลไม่หายนะครับ ข้อมูลของเครื่องไม่หายนะครับ ยังสามารถอยู่ครบทุกอย่างนะครับ บางเครื่องที่ท่านจำไม่ได้จริงๆนะครับ อาจจะได้ iCloud ที่ลงชื่อออกจริงๆเลยนะครับ รวมไปถึงเราก็ยังได้ข้อมูลเดิมของเรานะครับ ใช้งานอยู่ต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ต้องทำการล้างเครื่องนะครับ เป็นการเอา iCloud ออกนะครับ โดยรักษาข้อมูลนะครับ โอเค ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ จะปลดล็อกนะครับ ก็สามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ไปที่ Google ได้เลยนะครับ เบอร์ 0938989099 นะครับ มีทั้งแผนที่นะครับ แล้วก็ Facebook ของร้านนะครับ สามารถติดต่อได้เลย รวมไปถึงแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ก็แอดมาได้ที่ ID เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0938989099 นะ